โหพี่บัว ป๊อบอิทเหรอ ขอยืมเล่นหน่อยดิ
จะเล่นเหรอ ก็เอาไปดิ เนี่ย
ไม่เอาอ่ะ หนูจะวันนี้
อันนี้เลยเหรอ โห กว่าจะหนีออกมาได้ อันเล็กมีให้เล่นก็ไม่ยอมเล่น เล่นอันใหญ่ ชอบแย่งอ่ะ ดีกว่า
บัว โอ้ ว้าว นี่แกมี pop it อันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
งั้น ฉันขอเล่นก่อนได้ไหมยังฉันอยากเล่นอันใหญ่มานานแล้วอ่ะขอหน่อย
อะไรเนี่ย โดนแย่งอีกแล้วเนี่ย แกเล่นอันเล็กนี้ปะตั้งหลายอันอ่ะ เล่นไหม
อืม ไม่เอาอ่ะฉันเล่นมาเยอะแล้วลายแบบเนี้ยไม่ชอบนี่อันใหญ่ฟินดี
แต่แกอันเล็กก็ฟินนะ
ไม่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 
เอาไป
อะไร ฉันไม่เอา นี่จะเอาอันใหญ่มันมากฉันขอไปเล่นที่บ้านวันหนึ่งนะบัวเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอา กว่าจะแย่งกลับมาจากรุดได้ บัว
เล่นอะไรอยู่อ่ะเล่นด้วยดี
เล่น pop it ไงพี่หน้าเนี่ยเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหน
อืมงั้นเอาอันนี้ก็ได้
ดีจังเลยที่พี่หน้าไม่แย่ง pop it เหมือนรุดกับน้องพาย
อืมบัวพี่น่าเล่นหมดทุกอันแล้วอะอยากลองเล่นอันนี้ด้วยอะ
อันนี้หรอ พี่หน้าเล่นอื่นก่อนได้ไหมอ่ะหนูเพิ่งซื้ออันนี้มายังเล่นไม่อิ่มเลย
โหบัวพี่น่าขอเล่นเองไม่ได้เอาไปไหนสักหน่อยอันนี้ก็เล่นหมดแล้วว่า
หนูยังไม่ได้เล่นเลย
เมื่อกี้บัวเล่นแล้วไม่หมายถึงต้องแบ่งกันไง
นิดเดียวเอง แต่หนูเล่นนิดเดียวเอง
พี่น่าขอเล่น
น่ะได้เล่นนี้ก่อนแค่เล่นนี้ไปก่อนเลย
พี่น่าขอเล่นยังไม่ได้เล่นเลยพี่น่าเนี่ยยังไม่ได้เล่น
ใครโทร
ของพี่น่าเนี่ยแหละ
ฮัลโหล อะไรนะคะ ของจะมาส่งแล้วเหรอโอเคค่ะเดี๋ยวไปรับ พี่หน้าหนูยังพี่หน้า เฮ้ย โดนเพื่อนแย่งตลอดเลย ถ้าอย่างนั้นหาวิธีเอาตัวรอดเมื่อเพื่อนแย่งเล่น pop it
เล่นด้วย นี่ก็ได้
มันแย่งแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้ยังมีอยู่
เฮ้ยบัว บัวขอเล่นด้วย
สงสัยจะต้องพังตัวแล้วแหละ
บัว บัวอยู่ไหนเนี่ย บัวจะเล่น Pop It
เฮ้ยได้ผลแฮะนุชบอกว่าเห็นเรา
บัว บัวมันอยู่ไหนอะอยากเล่น Pop It แล้ว บัว บัว
ได้ผลแฮะวิธีนี้ เล่นดีกว่า เสียงอะไรอะ
อุ้ยพี่บัวหาอยู่ตั้งนานมาอยู่ตรงนี้นี่เอง
จะมาแย่งของอิดเราอีกแล้วสิ ว่าไงน้องพายมาหาพี่ทำไมอ่ะ
ก็จะมายืมเล่นพับอิดไง
อันนี้ไม่ใช่ว่าได้มาฟรีๆเพราะฉะนั้นนะถ้าอยากเล่นอ่ะก็ต้องเช่าชั่วโมงละยี่สิบ
ฮะยี่สิบเหรอ โอเคไม่เป็นปัญหาหรอกพี่บัว
อย่าลืมเอาตังค์มาด้วยอ่ะ นี่เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องพายยังไม่มาอีกเหรอ อยู่ไหนเนี่ย อ้าวน้องพายนี่ก็เล่นมาสองชั่วโมงแล้วนะเมื่อไหร่จะเอามาคืนสองชั่วโมงก็สี่สิบบาทเอามาเร็ว
อืมค่าเช่าเหรอ แต่ว่าหนูยังไม่มีตังค์กินข้าวเลยอ่ะ งั้นติดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาจ่าย เออ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
โอ้ยนึกเมื่อไหร่จะได้คืนเนี่ย
เล่นตรงนี้แหละ อือหือ อือหือยังฟิน
นั่นไง
อืม
พาย
ฮะ
จะคืนดีๆหรือจะคืนด้วยน้ำตาไม่คืนใช่ไหม
อืม
งี้แล้วกัน อยากมีอยากได้ของเขาไปซื้อเองสิไม่ของเรา
ฮะ ไม่ เฮ้ย เฮ้ย เยอะอยู่ ซื้อได้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม
บัว ขอเล่น Pop It หน่อยดิ
นั่นไงว่าละ รู้ไหมว่าการเล่น Pop It เยอะมันไม่ดีนะ
จริงเหรอแก แล้วมันไม่ดีตรงไหนอะ
ก็มันไม่ดีตรง นี้ไงแก แกดูสิเห็นไหมมือฉันหงิกงอแบบนี้เลยอะเล่น Pop It เยอะเกินไป
จริงเหรอ แกหลอกฉันปะ
แกฉันไม่ได้ล้อเล่นมันคือเรื่องจริงเห็นไหม
จริงเหรอ อุ้ยข้างล้างก็ไม่ได้ หรือว่าจะจริงวะ ฉันว่าอย่างนี้มันต้องไปหาหมอ ไปไปหาหมอดีกว่าแกไม่อาการหนักแล้วแก
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม
ไม่แกไปเถอะ
่ ฉันรักษาเองได้
ไม่ไม่ไปเถอะ
ฉันรักษาเองได้ไม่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 
ไปไปเถอะ ไปเถอะ ไปบัว
เป็นอะไรอะบัว
เดี๋ยวเข้ามาพี่นะ ไม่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 
บัวเป็นอะไร บัว เป็นอะไรเนี่ย
อย่าอย่าแตะหนูอย่าแตะหนู
บัวเป็นอะไร พี่น่าว่าจะมาขอเล่นป๊อบอิทซะหน่อย
พี่นาอย่ามาเล่น pop it หนูเลยเพราะตอนนี้หนูป่วยหนักมากถ้าพี่นาเอา pop it ไปเล่นนะพี่นาอาจจะติดเชื้อที่หนูจับ pop it ก็ได้
ฮะ จริงเหรอ อืม งั้นพี่น่าไม่เอาแล้ว กินยาดูแลตัวเองดีๆนะ ไปแล้ว อ๋อที่บ้าน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คือตอนนี้อะค่ะ มีผู้ติดเชื้อติดโควิดอยู่ที่บ้านนะคะ ใช่ค่ะ มีผู้ติดเชื้ออยู่ค่ะ มารับตัวได้เลยค่ะ ตอนนี้เลยค่ะ
แค่นี้ก็ไม่มีใครมาแย่ง pop it เราได้แล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาตัวไปเลยค่ะ
คนนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ไปครับไปโรงพยาบาลครับ ไปครับไปโรงพยาบาล
ทำไมอะคะทำไมอะ
ไปโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาล
เฮ้ย เจอพี่บัวแล้วว่าจะขอ pop it ไปเล่นหน่อย
มาอีกแล้ว น้องพาย รู้ไหม กว่าพี่จะเก็บเงินซื้อ pop it อันนี้มาได้เนี่ยมันเหนื่อยนะไม่ยอมไปซื้อข้าวกินไม่ยอมไปซื้ออะไรกินเพื่อซื้อ pop it อันนี้อันเดียวเก็บมานานมากเลยน้องพายคิดว่าถ้าสมมติพี่ห่างจาก pop it อันนี้ไปอะ พี่คงกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย กระวนกระวายเหมือนใจจะตาย
โห พี่บัว พี่บัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หนูไม่เอาแล้วก็ได้ เฮ้ย สงสารพี่บัวจังเลยอ่ะ
ไม่สนแย่งแล้ว
โห พี่บัว งั้นหนูให้ pop it แล้วกัน อ่ะ นี่หนูให้ เอิมนี่ด้วย หนูให้ ทีหลังพี่บัวก็ไม่ต้องเอาตังค์ไปซื้อ pop it แล้วนะ เอาไปกินข้าวบ้าง
น้องพาใจดีมากเลย
เอิมงั้นหนูไปแล้วนะคะพี่บัว
อันนี้ก็ฟินดีเหมือนกันฮะน้องพาเนี่ยใจดีจังแล้วก็มี pop it เพิ่มเยอะเลยทั้ง pop it อันเล็กแล้วก็ pop it อันใหญ่ เฮ้ย น้องพาย
เฮ้ยอ้าเอ้ยอ้า
เอากลับมานี่
บัวขอเล่นภาพยนตร์หน่อยดิ
เฮ้ยเหรอ
อืม
เฮ้ยพี่นาข้างหลัง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะบัว
โทษพอดีตาฝาดอะเออเรื่อง pop it อะไม่มีอะหายแล้ว
เอ้าหายไปไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อยากเล่นด้วยอ่ะ
โหย
ไม่เอาก็ได้
เฮ้ย อยู่ไหนอะ มันหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย โอ๊ย ใครขว้างอะไรมาเนี่ย โคตรเจ็บเลย เฮ้ย ป๊อปอีท เฮ้ย นี่มัน pop it ยักษ์ที่เราอยากได้นี่นาเฮ้ยทำไมวันนี้โชคดีจัง เหมือนฟ้าประทานลงมาเลยอะเพราะความโชคดีของเราแท้ๆเลย เฮ้ย
ก็มันหายไปไหนได้อะเขาโยนไปหน้าบ้านแล้วเนี่ย
ฟินมากเลย ฟินมาก
รุด เอา pop it นี้มาจากไหน
Pop it นี้เหรอ ฉันเป็นคนโชคดีอะนะ ไม่ต้องไปเสียตังค์หลายบาทเพื่อไปซื้อ pop it อยู่ดีๆฟ้ามันก็ประทานลงมาให้ โอ้ยคนบ้าอะไรโชคดีโชคดี
ฟ้าประทานให้ ฟ้าประทานให้หน้าบ้านฉันใช่ปะ
อะไร ก็แถวๆบ้านแกแหละ
งั้นต้องใช่เลยฟ้าไม่ได้ประทานให้แต่ฉันเนี่ยประทานให้เกงเอามา
อะไร
ของฉัน
ก็ฉันเจอมา
แต่ฉันเป็นคนโยนนี่เป็นของฉันแล้วแกเงียบเลยนะฟังฉันรู้เรื่องอะไรฟัง
แต่
pop it นี้อ่ะมันอาถรรพ์
อาถรรพ์ยังไงหรอ
ก็มันเป็น pop it ต้องคำสาปไงล่ะ เห็นไหมแกบอกแล้วว่ามีคำสาปจริงๆ
จริงเหรอ เฮ้ยมืดเลยด้วยอ่ะงั้นฉันกลับกลับบ้านก่อนนะเจอกันบ๊ายบาย
สำเร็จ พี่นาทำอะไรอ่ะ
เล่นป๊อบอิทไง นี่ไงสนุกมากเลยนะบัวนี่มีหลายอันเลยดูสิดูสิดูสิ มีหลายอันเลย
เนี่ยป๊อบอิทหนู
บัวขอเล่นให้หน่อยดิ
ป๊อบอิทเหรอ
บุ๊กบุ๊กบุ๊กนึง เอาใหม่เอาใหม่รุดขอขอหน่อย
แมวอะไร
เอาไหมแมว
มาเร็ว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  สามสองหนึ่งเริ่ม
สามสองหนึ่งเริ่ม
มือมือ
โยนไปแล้วนะ
ทำได้ อย่าเพิ่งโยน